สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมานะครับผม ค้างเพื่อนๆไว้นะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ เจาะรูนะครับผม เจาะรูประคองฝาจานไฟ เวฟร้อยสิบนะครับผมเจาะรูทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำเกลียวอ่ะนะครับผม ทำเกลียวจุก อุดตัวตั้ง mark นะครับผมเวฟร้อยสิบนะครับผมก็คือตัวนี้ แล้วก็จะทำลูกปืนประคองด้วย นะ นะครับผมหลักๆก็คือนะครับ ก่อนที่เราจะทำตัว ลูกปืนประคองเนี่ยนะครับ เราต้องนะครับเจาะรูใส่จุกตั้ง mark ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวใส่รูจุกตั้ง mark เสร็จนะครับเราก็มากลึงใส่ลูกปืนประคอง นะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราจะทำใส่ลูกปืนประคองเลยอ่ะ ก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องจับตัวแถวนี้นะครับทำบน milling แล้วก็ใส่ลูกปืนไปนะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวมันจะ ใช้งานลำบากนะในรถแต่งอ่ะรถแข่งอ่ะนะครับก็เดี๋ยวเจาะนะครับทำเป็นตัวตั้ง mark ไปเลยนะครับวันนี้ก็เรามีแบบนะครับผมอ่า เอาแบบใส่เข้าไปนะครับผมแบบนี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวขันน็อตก่อนนะครับผมเดี๋ยวหาศูนย์ก่อน เอาน็อตใส่เข้าไปนะครับผม ใครสนใจแบบตัวนี้ก็สั่งได้นะครับ แบบเจาะตั้ง mark อ่ะนะครับตั้งรู mark นะครับเอาไปเจาะฝาร้อยสิบไอดีมซูเปอร์คัพได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ สั่งได้นะครับผมราคาก็ไม่แพงนะ ทำสิบฝาก็คืนทุนแล้วนะครับผม อ้าวนี่ครับ จับเสร็จปุ๊บเราจะจับนอกจับในก็ตามใจเรา หัวจับจะขนาดเท่าไหร่ก็สั่งได้แล้วจัดให้นะครับ อ่ะโอเค นะครับผม อีกสักที อืมการหลุดกระเด็นตีหน้าครับ ปึ๊บ เป็นไงบ้างครับผม นี่ครับ ต่อไปนะครับก็จะเจาะแล้วก็จะใส่เกลียวเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเจาะกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจาะนะ เพียงแต่ว่า ตั้งศูนย์ก่อนดูศูนย์มันก่อนนะครับผม มาทีนี้ก็จะเริ่มเจาะแล้วนะครับผม ก็ ก็ต้องใช้สว่านอะนะครับผมใช้ดอกเริ่มจากดอกเล็กก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมเริ่มจากดอกสิบสองมิลนะเพื่อนๆสองมิลใส่เจาะเข้าไปก่อนเลยครับผม นี่ เจาะเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราขยายเอาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ครับ เออทะลุแล้วนะครับ อ่าทะลุแล้วครับผมหนึ่งโล สิบสองมิล แต่รู้ไหมครับว่า อ่า เกลียวที่เราจะทำมันกี่มิลนะครับสามสิบมิลเลยนะครับผมนี่เกลียวที่เราจะใส่คือตัวนี้สามสิบมิลนะครับผมเราก็ขยายเรื่อยๆนะอ่ะ พอสิบสองเสร็จปุ๊บขึ้นมายี่สิบสองเลย ขึ้นทีสิบมิลเลยนะครับผม อ่ะ ไอตัวนี้รอบเร็วไม่ work ขอรอบช้าแล้วกันเพราะดอกมันใหญ่ <laughs> อ่ะดอกใหญ่ก็ต้องไปแบบเรื่อยๆนะครับผมนี่ เรื่อยๆเห็นไหม บางทีรอบช้าเจาะเข้าดีกว่ารอบเร็วอีกเพราะว่าดอกมันใหญ่ไงต้องเลยต้องเจาะรอบช้าๆนะครับเจาะรอบไวมันกินไม่ทันแล้วงัดด้วยสั่นด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เลยเจาะรอบช้าไปก่อน นะครับผมปรากฏว่ากินดีกว่ารอบไวอีกครับ อ่า กินเอาสั่นเลยโยกเลยนะครับผม ดอกมันใหญ่นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ ถ้าเราไม่ผิดนะน่าจะได้ยี่สิบสองมิลแล้วแหละ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่แหละบวกกับแรงเหวี่ยงของมันด้วยนะ นี่นะครับยี่สิบสองเป๊ะเลย ต่อไปนะครับผมจะทำเป็น สามสิบเลยนะครับผมเอ้ยขออภัยยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับผมประมาณยี่สิบเก้ามิล นี่ครับ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้มาถึงมีดกลึงแล้ว มีดกลึงผมก็จะใช้รอบเร็วแล้วนะครับ เอาละ เพราะว่ามีดกลึงผมกินทีละนิดทีละนิดนะครับผมอ่า ใช้รอบเร็วได้นะครับ เอาละครับวัดดูก่อนนะได้ว่าได้ยี่สิบเก้าอย่าง ยี่สิบหกจุดห้านะครับผมต้องกลึงอีก อ่าเอาละ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบแปดครึ่งนะครับผมยี่สิบแปดครึ่งยังไม่ได้ ตอนนี้เราก็วัดก่อนนะครับ ยี่สิบแปดครึ่งนะครับผม อ่ะยี่สิบแปดครึ่งแล้วนะครับ ทำเป็นประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับผม ไม่ถึง ยี่สิบเก้า มิลดีอ่ะ เพราะว่าเกลียวมันก็ประมาณมิลหน่อยๆอ่ะครับ ถ้าอยากได้ตึงๆก็มิลหน่อยๆอ่ะ หนึ่งจุดสาม มิล ถ้าอยากได้รวมๆก็มิลเดียวนะครับผม อันนี้ก็เดินออโต้เข้าไปแล้วนะครับผม เพื่อความเรียบเนียน อ่ะเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้จะมาเก็บด้านนอกนะครับ เก็บขอบบ่านะครับ อันนี้ยังยังไม่ได้ทำเกลียวนะ เดี๋ยวทำเกลียวเข้าไปแล้วเก็บบ่าร่องโอลิงตรงเนี้ย นะครับผมให้มัน โอลิงมันเกาะอยู่ไม่รั่วนะครับผม ให้โอลิงมาปิดสนิทเลยนะครับ เก็บร่องโอลิงสักหน่อยนึง เออได้ร่องโอลิงแล้วทีนี้เก็บร่องฝาปิดให้ฝาปิดมันลงสนิทอีกนะครับ มันจะได้ไม่นูนออกมานะครับผมไม่เกะกะนะครับ นี่ยังไม่ได้นะครับผม ก็เอาฝานี่แหละ ทาบขนาดมันเลย เอาฝาปิดนี่แหละครับผมทาบเลย กึ่งทาบกึ่งทาบนะครับ ให้มันปิดลงไปอ่ะสนิทนะครับมันจะได้สวยๆ นี่ครับผมอ่ะ นี่สนิทแล้วเห็นไหมครับฝาปิดสนิทแล้วนะครับเราก็มีร่องโอลิงนะครับด้านล่าง ต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญแล้วในการกลึงเกลียวนะครับผมกลึงเกลียวกันนะครับ เดี๋ยวขอน้ำมันหยอดหน่อยนะครับผม เผื่อเศษมันติดนิดเดียวเดี๋ยวมันงัดเกลียวไม่สวยเลยแหละเกลียวทื่อนะครับผม อ่ะต่อไปครับผมล็อกแท่นก่อน เกลียวก็ ขนาด สามสิบคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมปรับสเกลก่อนสักครู่นะครับ หนึ่งจุดห้า เบอร์สามเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับผมได้แล้วนะครับ ทีนี้ปรับสะพานเกลียวก่อนนะครับผมเพราะว่าใช้เดินออโต้ไว้เมื่อกี้นี่นะครับต้องปรับเป็นเกลียวก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ อ่าอันนี้ถอยหลัง อันนี้เดินหน้าโอเค ก็จะกินนะครับครั้งละ ศูนย์จุดสอง นะครับในการป้อนมีดเข้าไป นะครับผมสังเกตว่ามีดจะเริ่มเข้าไปแล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูแบบใกล้ๆแล้วกันนะครับผมนี่เผื่อหลายคนอยากจะกลึงเกลียวเป็นนะครับ โดยเฉพาะเกลียวในนะครับผม กลึงไม่ยากครับแต่ที่ยากคือไม่ได้กลึงครับ นี่ครับดันมีดมาจ่อครับ อ่ายังไม่ได้กินนะดันมาจ่อดูเฉยๆว่า มันเข้าใกล้ตำแหน่งโฟกัสเรายัง นะครับ อ่าทีนี้เริ่มกินแล้วนะครับผม นี่ครับเริ่มกินแล้วเป็นเกลียวแล้วเห็นไหม กินครั้งละ ศูนย์จุดสอง นะเพื่อนๆอย่าไปกินเยอะ กินเยอะเดี๋ยวมีดมันหักนะครับมันเป็นเกลียวในด้วย บางคนกลึงก็ฟั่มมีดนะครับผมถ้าเป็นเหล็กแข็งๆนะแต่อันนี้เป็นอลูมิเนียมสบายมากนะครับไม่ต้องฟั่มมีด อ่าเอามาจ่อไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูที่สเกลเอา อ่าสเกลเท่าไหร่ อันนี้สเกลที่มือผมนะ สองศูนย์ ผมก็จะกินเข้าไป เทียสองจุดนะครับผม สองจุด เอาล่ะ นี่เราจะกินอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่ มันก็จะเป็นเกลียว นะครับผม เราก็ดันมีดออกครับ กินเรื่อยๆครับ หลายๆครั้งครับ ยิ่งหลายครั้งงานยิ่งเนียนครับ อ่านี่กินอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ สามครั้งแล้วครับ สุดแล้วปุ๊บ ก็ดันออกนะครับผม อ่า ไปสองจุด นะครับผมเข้าทีละสองจุดสองจุด เอาละ เดี๋ยวทีนี้เราก็ถอยหลังยาวออกมาเลยนะแล้วก็ลองเกลียวดูครับเพื่อนๆว่ามันได้หรือยังนะครับ ผมลืมบอกว่าผมใช้มีดล้วงรูในอ่ะที่ล้วงปลอกสูบอ่ะมาล้วงทำเกลียวนะครับผม รับปลายหน่อยนึงนะครับนิดเดียวก็น่าจะใช้ได้นะครับผมอ่ามา ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผม ว่าเกลียวเริ่มเข้าได้ยังนะครับผม อ่าเริ่มเป็นเกลียวแล้วแหละนะครับ นี่เอาละ ตัวนี้ก็ หมุนเข้าได้แล้วแต่ว่า ยังเข้าได้ไม่สุดนะ เข้าได้กี่เกลียวเนี่ยสองเกลียว อ่าอันนี้คือเกลียวเข้าได้แล้วนะแต่ยังเข้าไม่สุดนะครับผม ก็เอาให้มันเข้าให้สุดนะครับผมก็ทำการนะครับ ทำแบบเดิมนะครับผม กลึงล้างไป อีกประมาณเรื่อยๆทำจริงๆก็ประมาณเกือบสิบครั้งอ่ะนะครับอันนี้เพิ่งประมาณ สามสี่ ครั้งเองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเข้าลื่นนะครับผม อ่าอันนี้ก็เข้าอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ นี่กี่ครั้งแล้วไม่รู้จำไม่ได้ครับต้องนับไว้ นี่ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ครั้งแล้วนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็จะ ลองนะครับผมเพราะเมื่อกี้มันเริ่มเข้าได้แล้วนะ ก็จะลองเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากลึงหลายครั้งโดยที่เราไม่ลองนะบางทีมันเข้าได้แล้ว นะครับผมแบบนี้ นะ อ่ะ เข้าได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ลื่นอ่าอันนี้เข้าได้ครึ่งหนึ่งเลย นะเข้าได้หลายเกลียวเลยห้าหกเกลียวเลยนะครับผม แต่ยังไม่ลื่นเก็บอีกไม่เกินสองครั้งครับเกลียวลื่นแน่นอนนะครับเชื่อผม ใช้ได้เลยแหละนะครับ เก็บอีกสองครั้งแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆ ก็การกลึงเกลียวต้องใจเย็นหน่อยนะ ใจร้อนไม่ได้เกลียวพังหมดอ่ะ ไอ้ครั้งใกล้ๆที่ว่าจะใช้ได้แล้วนะครั้งสุดท้ายนี่แหละ นะครับผม ก็ต้องหยอดน้ำมันหน่อยนะครับต้องบอกงี้เลยต้องหยอดน้ำมันนิดนึง อ่า มันจะได้ลื่นๆเลยเกลียวจะได้ไม่เสียหายไม่พังครับผม เอาละครับ ครั้งนี้นะครับผมใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาละ โอ้โหเกลียวออกจะสวยออกจะคมซะขนาดนี้นะครับใช้ได้แน่นอนนะครับผมสิบกว่านาทีเลยในการเจาะกลึงเกลียวนะครับผมอ่า ช้านิดนึง เพราะว่าทำไปอธิบายไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าทำอย่างเดียวปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยอ่ะมันก็เร็วอยู่นะ อ่าเอาละล้างให้ดี นะครับ นี่ อ๋อไม่ถนัดครับผมติดมีด อืมติดขี้กลึงครับ ขี้กลึงมันอยู่ในร่องครับร่องมันลึกไปหน่อยครับ นี่ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เกลียวลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอโยกนี่ออกก่อน นะครับผมนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า นี่ครับ เกลียวลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยเป็นไง นี่ครับกลึงเกลียวต้องแบบนี้ครับผม นี่ อันนี้รู้สึกว่าร่องโอลิงจะ จะเล็กไปหน่อยครับร่องใส่โอลิง นะครับเดี๋ยวลองขันเข้าไปก่อน อ่านี่ครับ ก็เดี๋ยวเซาะร่องโอลิงเพิ่มนะครับเซาะเพิ่มเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝามันลงไม่สนิทมันมองไม่สวย นะครับผมให้มันลงสนิทมันจะได้มองสวยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเซาะร่องโอลิงเพิ่มกัน ปื๊ด ร่องโอลิงเตี้ยไปหน่อยนะครับ เอาละ อ่ะลองปิดดูครับ เที่ยวนี้ สนิทไหมสนิทไหมนะครับ นี่เรียบร้อยครับสนิทเลยเรียบเนียนเลยนะครับผม อ๋ออันนี้เสร็จไปแล้วนะครับเจาะตั้งมาร์ก นี่ ตัวปิดก็สนิทดีนะครับผม ใครสนใจก็ส่งมาทำได้นะครับเพื่อนๆ นะครับราคาก็ หลักร้อยนะครับผมเกลียวสวยๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปทำประคองจานไฟให้ลูกค้านะครับผม ตัวประคองจานไฟก็ต้องนะครับ กลึงเหล็กใส่ด้านนี้นะครับผมกลึงเหล็กใส่ด้านนี้ นะครับเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะไปจับ กลึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมหาเหล็กประคองก่อนนะครับ เหล็กที่ว่าทำเป็นแบบไว้นะครับนี่ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับเหล็กธรรมดานี่แหละกลึงเกลียวไว้นะครับใส่นี่ ใส่ประคองข้างนี้เข้าไป นะครับผมแล้วก็จับฝั่งนี้ถอดไอ้นี่ออกนะครับผมนี่แบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ จะได้ได้ความรู้กันนะครับเพื่อนๆ อ่ะถอดอันนี้ออกก่อนนะ ถอดอันนี้ออกก่อน ปึ๊บ ถอดออกเลย นะครับผม มันจะได้วัดได้ง่ายๆนะครับผม จริงๆล้วงทะลุข้ามฝั่งมาเลยก็ได้แต่ว่ามันจะมองไม่เห็นแค่นั้นเอง นะครับกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับ นี่ ใส่แบบนี้นะครับผม ปึ๊บอ่าเอาแบบชนเลยแป๊บทีนี้ก็ลองเปิดดูนะครับผม นี่ ยังไงครับผม นี่คือฝั่งนี้คือทำประคองลูกปืนได้อีกนะอ่าพอเราเจาะตั้ง mark แล้วแต่นี้ผมยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะผมแค่จับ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 ใส่ไปเพื่อนดูนะครับผม นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวพอใช้งานจริงตั้งศูนย์ตรงนี้นะครับผม อ่าตั้งศูนย์ เพราะว่าตอนนี้เข็มตั้งศูนย์ผม นะครับไปอยู่ที่แท่นอัดข้อเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวไปตั้งข้อเหวี่ยงก่อนลูกค้านัดมาข้อเหวี่ยงอยู่นะครับสามสี่ตัวเลย นะครับอันนี้ก็คือการเจาะรูตั้ง mark นะครับผมแล้วก็ประคองจานไฟสนใจส่งมาทำได้นะครับวันเดียวครับวันเดียวเสร็จเลย นะครับวันเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ หลายคนถามว่าติดต่อยังไงครับเข้าเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ